สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ ตัวนี้เป็น มะนาวเลม่อนสายพันธุ์ฮาวายนะคะ สวยมากๆเลยนะคะฮาวายนะคะจะติดลูกดกมากๆเลยนะคะ ลูกแรกที่เขาออกมาก็จะเป็นลูกยาวแบบนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ และที่สำคัญอันนี้เป็นกิ่งตอนนะคะ กิ่งตอนติดดอกเริ่มออกลูกแล้วนะคะปลูกอีก1 ปีนะคะ เราเอาไปปลูกก็จะได้ต้นโตๆแบบนี้แล้วเขาก็จะลูกดกด้วยนะมาดูด้านนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกเขาจะดกมากนะคะ ออกทุกกิ่งเลยนะคะ เวลาที่เขาออกช่อดอกนะคะ เดินมาทางนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ช่อดอกของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ติดดอกอันนี้เป็นดอกที่บานแล้ว เวลาที่ดอกบานแบบนี้เขาหลุดแล้วเขาก็จะมีลูกเล็กนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะมาดูค่ะ อันนี้เป็นช่อดอกที่เป็นดอกตูมนะคะ ออกแบบนี้เลยนะคะ เวลาหลุดออกมานะคะ ก็จะได้ไซส์นู้นเลยนะคะ เขียวสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ สายพันธุ์นี้ลูกดกและลูกใหญ่มากๆค่ะ สวยมากๆเลย หันหน้ามาค่ะ อยากได้ทักเข้ามาฟาร์มได้เลยนะคะ